สวัสดีครับ กลับมาพบกับปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับ ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ถ้าเกิดเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วย และก็จะมีการอัปเดตลงคลิปวิดีโอนะครับ ทั้งรีวิวตัวรถ รีวิวที่คุณลูกค้ารับรถ อัปเดตรถเข้าใหม่ อัปเดตสต็อกที่ร้านให้คุณลูกค้าได้รับชมกันอีกเรื่อยๆแน่นอนนะครับแต่วันนี้นะฮะถือว่ามีตอนเดียวอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่อ่านอยากนำเสนอ และก็วัยรุ่นน่าจะชอบกันหลายคนนะครับ หรือว่าคนต้องการตัวรถแรๆแบบนี้นะครับ ที่ร้านเรามีเข้ามา1คันนะครับ เป็นรุ่นอะไรนั้น เดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันเลยครับ แต่วันนี้นะฮะเราอยู่กับเจ้า TOYOTA HILUX REVO 2.4 J PLUS นะครับสำหรับคันนี้จะเป็นกระบะตอนเดียว 4 ขอนะครับหรือว่ากระบะตอนเดียวช่วงล้อสั้น ตอนนี้เนี่ยเราลองมีการเช็คมาแล้วตัวนี้เนี่ยหรือว่าตัวโฉมแรกเนี่ยค่อนข้างที่จะหายากเลย เผลอๆอาจจะไม่มีในโชว์รูมแล้วด้วยซ้ำนะครับวันนี้เรามีเข้ามาที่ร้านเราอีก 1 คันนะฮะคุณลูกค้าครับที่กำลังรับชมคลิปนี้ของอันอยู่ ถ้าเกิดสนใจหรือว่าอยากได้ตัวรถสีขอน่ารักน่ารักในเรื่องตัวการใช้งานด้วยเรื่องตัวการบรรทุกด้วย วันนี้เรามีรถเข้ามาแล้วครับ สนใจไงโทรที่เบอร์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลย มาก่อนได้ก่อน ถ้าเกิดคุณลูกค้าจัดไฟแนนซ์ล่ะ ประวัติดีไม่ต้องใช้เงินออกรถครับ แต่ถ้าเกิดสะดวกที่จะซื้อสด เดี๋ยวเรามาต่อรองราคากันหน้าร้านเพิ่มเติมได้อีกทีหนึ่งนะครับ มาดูในส่วนของตัวด้านหน้ากันก่อนนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยจะเป็นเครื่อง 2.4 ลิตรนะฮะปี 2017 นะครับ สีขาวเดิมโรงงานแน่นอนนะครับว่าในเรื่องของตัวคุณภาพรถสวยไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมจมน้ำหรือว่าตัดต่อผิดกฎหมายไม่มีแน่นอน ถ้าเกิดคุณลูกค้าซื้อรถไปแล้วออกจากร้านเราไปแล้ว พบว่ากอไม้มาย้อมแมว ย้อมแมว จมน้ำไฟไหม้เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนเดี๋ยวแถมค่าตกใจให้ด้วยนะครับส่วนของตัวปี 17 เนี่ยจริงๆตัวคันนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวหน้า A1 นะครับหรือว่าเป็นตัวหน้าโมเดลแรกเลย แต่ว่าเราเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยสี่ขอส่วนใหญ่คุณลูกค้าออกมาจะแต่งกันเยอะนะครับคันนี้เราเลยจัดเต็มให้ ใส่เป็นกระจังหน้า Rocco นะครับตรงนี้เบิกใหม่เปลี่ยนใหม่นะครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับส่วนของตัวโคมไฟหน้าตรงนี้เนี่ยเป็นหลอดฮาโลเจน reflector นะครับเดิมๆโรงงานอยู่แต่สามารถสับเปลี่ยนเป็นพวกแบบของตัวท็อปได้มือ 2 เกรดสวยมีมือ 2 เกรด AA มีนะครับตรงนี้มีของแต่งรองรับค่อนข้างเยอะนะครับก็ถ้าเกิดในช่วงของตอนเดียวเนี่ยหรือว่ารถพวกกระบะไม่ว่าจะเป็นตัว 5 ขอ standard ปกติหรือว่า 4 ขอที่เราเห็นกันอยู่นะตอนนี้เนี่ยนะครับแต่งยังไงก็สวยใส่ไงก็หล่อใส่คอกเตี้ยก็ได้ใส่ตู้ทึบก็ได้ แต่ว่า4ขอพวกนี้มันต้องสั่งพิเศษ เดี๋ยวมาหลังไมค์กันอีกทีหนึ่งนะครับต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันต่อนะครับ 2.4 ลิตรสำหรับคันนี้เนี่ยจะเป็นรหัส 2GD นะครับ 2,393 ซีซีนะครับส่วนกำลังสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 150 แรงม้านะครับแรงบิดจะอยู่ที่ 343 นิวตันเมตรนะครับตัวเครื่องสวยนะฮะไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับอันนี้คือในส่วนของตัว body ที่แบบเดิมๆแห้งๆใสๆสะอาดเนียนกริบทุกจุดนะครับตัวแผ่นเพจสติ๊กเกอร์มอก หัวนน็อตนะฮะทุกตัวไม่เคยมีการขยับนะครับขันไขออกมาทำสีแล้วก็ตัวฉนวนกันความร้อนใต้ฝาโปรงตัวพงตัวผ้าเนี่ยนะฮะคุณลูกค้าลองดูนะครับเหลืองกริบเลยใหม่มากนะครับขาหน้าเดิมครับนะฮะทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานหมดนะครับมีพวกแบบกล่องเบรก ABS นะครับสามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้นะครับตัวรุ่นนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีอะไหล่รองรับได้เยอะเพราะมันเป็นตัวแบรนด์โตโยต้าด้วยนะครับแต่ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือตัวรถมันแต่งแบบพื้นฐานให้กับคุณลูกค้าแล้วนะครับที่เหลือเนี่ยเราไปเติมนิดเราไปแต่งหน่อยปั้นต่อเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าเกิดมองในเรื่องตัวการใช้งานเนี่ยแน่นอนครับบรรทุกได้เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวในส่วนตัวด้านหน้าประมาณนี้เลยไม่จบนะครับไม่จบแน่นอนเดี๋ยวเราไปดูในส่วนตัวด้านข้างกันต่อครับสำหรับด้านข้างนะครับเดี๋ยวก่อนจากร้านเรามีบริการขัดสีเคลือบผิวนะครับแล้วก็ทำความสะอาดตัวรถทั้งภายในและก็ภายนอกให้กับลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับ warranty หลังการขายนะครับเรามีการรับประกันตัวเครื่องและก็เกียร์ 6 เดือนหรือว่า 10,000 กิโลพร้อมกับ W Smart นะครับรถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงตรงนี้เรามีระยะเวลาให้นาน 1 ปีเต็มๆนะครับส่วนตัวด้านข้างเนี่ยสีขาวเดิมโรงงานสวยเสมอกันจรดถึงด้านท้ายไม่มีรอยสะเก็ดหินกระเด็นใส่ขนแมวอะไรอย่างนี้ไม่มีนะครับรถสวยสะอาดมากนะครับส่วนของตัวล้อเนี่ยคันนี้เราใส่เป็น TE37 ไว้ให้นะฮะพร้อมรัดด้วยยางปี 2020 นะครับตรงนี้แม็กใหม่ยางใหม่แต่ว่าเรายังไม่ได้จัด fitment ตัวรถหรือว่ายังไม่ได้จัดทรงรถอันนี้คือทรงที่มันเป็นเดิมๆจากโรงงานแต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าลองดูว่าเฮ้ยโอ้โหตัวนี้เนี่ยมันต้องแต่งเพิ่มอีกหน่อยจัดทรงเพิ่มอีกหน่อยรับรองเลยว่าสวยแน่นอนถ้าเกิดคุณลูกค้ามาเป็นเจ้าของคันนี้แล้วหรือว่ามาจองคันนี้แล้วมาจัดไฟแนนซ์คันนี้แล้วมาซื้อสดคันนี้แล้วอยากได้ทรงรถเป็นแบบไหนหรือว่าตัวล้อแม็กอยากได้เป็นลายไหนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์ใต้ล่างคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวเราจัดสรรหรือว่าทำสเปคตรงนั้นให้เป็นไปตามความต้องการของคุณลูกค้าได้อยู่แล้วนะครับต่อมาในส่วนของตัวไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ที่กระจกมองข้างนะครับคงจะแปลกใจกันละ 2.4 ปกติทั่วไปจะอยู่เป็นตัวแก้มข้างแต่ถ้าเกิดเป็น4ขอออปชั่นหรือว่าในเรื่องของตัวอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆจะเหมือนกับตัว 2.8 เลยนะครับก็อยู่ที่กระจกมองข้างนะครับมีการตัดด้วยตัวโครเมียมเช่นเดียวกันนะฮะโลโก้ Hilux นะครับแล้วก็ตัวมือเปิดซ้ายขวาก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับคราวนี้นะในสองตัวด้านท้ายเราอาจจะเห็นกันแล้วนะครับจริงๆเนี่ยมีในหลายลักษณะนะครับที่คุณลูกค้าส่วนใหญ่หรือว่าเราดูศึกษาข้อมูลตัวนี้มาถ้าเกิด feel ในการขับขี่เนี่ยมันจะใช้งานเหมือนกับรถเก๋งเลยนะฮะเหมือนว่ารถยนต์นั่งส่วนบุคคลนะครับหรือว่าจะเป็นแบบในเรื่องตัวการใช้งานเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเจอสี่ขอ พวกแบบอย่างนี้ได้ที่ไหนนะครับภาคเหนือค่อนข้างที่จะเยอะลงเขาสะดวกสบายในเรื่องตัวการขับขี่ตัวรถสั้นการขับขี่ง่ายนะครับโค้งๆอะไรอย่างนี้สะดวกอยู่แล้วนะครับพวกนี้เนี่ยมันเหมาะสำหรับการที่บรรทุกของไม่เยอะด้วยแต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าดูแล้วว่าเฮ้ยบางทีมันต้องมีบรรทุกเยอะบ้างล่ะสักนิดนึงตรงนี้มันต้องเซ็ตช่วงล่างหน่อยเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าเกิดในเรื่องตัวความสวยงามอันนี้บอกเลยว่าใส่ไปเต็มๆได้เลยครับไม่มีจำกัดอยู่แล้วแล้วก็เพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยส่งตัวตู้เนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้าจะใส่ตู้เนี่ยทำให้ได้นะครับแต่ว่ามาจองก่อนมาจัดไฟแนนซ์ก่อนรถอนุมัติแล้วเดี๋ยวที่เหลือเราจัดการทำให้ได้นะครับคอกก็เช่นเดียวกันจะเอาเป็นคอกสูงคอกเสมอเก๋งเราก็ทำให้คุณลูกค้าได้นะครับ แบบนี้มันต้องสั่งพิเศษนะฮะตรงนี้คุณลูกค้าหลายท่านน่าจะเข้าใจกันดีนะครับเพราะมันเป็นตัวกระบะช่วงล้อสั้นหรือว่า4ขอนะครับถ้าเกิดเราสั่งมาปุ๊บเนี่ยสมมติว่าโอ๊ยคุณลูกค้าอะไรอย่างนี้นะครับตรงนี้เรามาคุยกันหลังไมค์อีกทีนึงนะครับอย่างไงเดี๋ยวเรามาคุยกันหลังไมค์อีกทีนึงนะครับส่วนของตัวรถนะฮะกระบะนี่เดิมๆเลยฮะสวยกิ๊บนะครับแล้วก็ตัวล้อหลังก็จะเป็นตัว37 18 เช่นเดียวกันแล้วก็ตัวยงตัวยางอะไรอย่างนี้เป็นปี 2020 เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวด้านท้ายกันต่อดีกว่าครับโอเคครับเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันต่อเลยนะครับฝาท้ายเดิมโรงงานนะครับรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนตัวโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะพร้อมกับไฟเบรกดวงที่3นะครับตรงนี้จะเป็นแบบ LED นะครับแล้วก็ตัวโคมไฟท้ายนะครับไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับส่วนของตัวกระบงกระบะอะไรอย่างนี้แม็กไลเนอร์ยังไม่มีเช่นเดียวกันนะครับส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดไปดูรถก่อนหน้านี้มาอยู่แล้วหรือว่าดูในข้อมูลในพวกแบบวิกิพีเดียสื่อออนไลน์อย่างเงี้ยพวกแม็กไลเนอร์ส่วนใหญ่จะไม่มีนะครับแต่ถ้าเกิดตรงนี้เนี่ย หลาย ๆ อย่างมันเป็นความพิเศษครับเพราะว่าคุณลูกค้าต้องเห็นแบบนี้ด้วยมันเป็นตัวรถกระบะช่วงล้อสั้นนะครับบางคนอยากได้แม็กไลเนอร์บางคนอยากได้คอกบางคนอยากได้ตู้ตรงนี้เราสามารถทำให้ได้แต่มาจัดไฟแนนซ์ก่อนนะครับหรือว่ามาคุยรายละเอียดตัวรถที่ร้านก่อนและเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยเสร็จสรรพยังไงเนี่ยในใบจองลงไปได้เลยครับเต็มที่เดี๋ยวให้เต็มกราฟเลยจัดเต็มให้หมดได้ทุกอย่างนะครับนี่คือในส่วนของตัว body ด้านนอกนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของตัวภายในกันต่อดีกว่าครับสำหรับภายในนะฮะคุณลูกค้าจริงๆเนี่ยตัว4ขอก็ไม่ได้แตกต่างจากตัว standard ปกติทั่วไปเลยนะครับคอนโซลด้านหน้าเนี่ยก็จะมีแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยด้วยกันถึง 3 จุดนะครับแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือนแอร์แบ็กนะฮะ CD วิทยุ MP3 ตรงนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้มีที่เสียบ AUX นะครับแล้วก็ที่เสียบ USB ส่วนตัวแอร์นี่ก็เป็นแบบปรับ manual ตามปกติเลยนะครับช่องเก็บของเก็บลงเก็บเหรียญกระจุกจิกทั่วไปด้านล่างแล้วก็กระจกเนี่ยเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับมองข้างปรับไฟฟ้าครับเพิ่มเติมขึ้นมามีตัว central lock ให้นะฮะตรงนี้ถือว่าคุ้มเลยนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งตัวพับกระจกมองข้างเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับกุญแจรีโมทนะฮะสำรอง2ดอกเป็นรีโมทมีให้ครบนะครับส่วนของตัวเกียร์นี่ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดาแบบ5 speed นะครับเพิ่มเติมขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวปุ่ม Eco Mode นะครับแล้วก็ Power Mode นะครับซึ่งว่าอย่างที่ผมบอกถ้าเกิดเป็นตัว4ขอแบบนี้นะที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้นะครับภายในหรือว่าตัวภายนอกอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆจะเหมือนกับตัว 2.8 เปียบๆนะครับเช่นตัวเบาะเช่นเดียวกัน จะเป็นเบาะแยกนะฮะ50 ต่อ 50 แต่ถ้าเกิดเป็นตัว standard ทั่วไปจะเป็น 60 ต่อ 40 นะครับนี่คือจุดสังเกตหรือว่าข้อสังเกตง่ายๆถ้าเกิดคุณลูกค้าอยากไปดูรถเพื่อนอยากไปดูรถคุณพ่ออยากไปดูรถเพื่อนบ้านอยากไปดูรถเพื่อนของเพื่อนอยากไปดูรถเพื่อนเมียนะครับก็ลองสังเกตแบบนี้ได้หรือว่าเพื่อนร่วมอาชีพที่วิ่งรถพวกนี้เดียวกันนะครับลองไปสังเกตดูนะครับเป็นความรู้ใหม่ๆให้กับเราด้วยหรือว่าเป็นจุดสังเกตเล็กๆน้อยๆให้กับตัวเราเองด้วยนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะฮะในส่วนตัวภายในนะครับปี 2017 นะฮะเดิมๆสวยๆแบบนี้คุณลูกค้าดูแล้วถูกใจคุณลูกค้าดูแล้วชอบใจอยากได้อยากเป็นเจ้าของเบอร์ใต้ล่างคลิปนี้ครับโทรเข้ามาได้เลยประวัติดีไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับสำหรับคันนี้ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวไปบอกหน้ารถอีกทีหนึ่งไปครับโอเคครับเราดูกระบะช่วงล้อสั้นหรือว่า4ขอ Revo 2.4 คันนี้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับคันนี้เป็นรถปี 2017 นะครับถ้าเกิดคุณลูกค้ากำลังรับชมคลิปนี้อยู่แล้วสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพเกษตรกรหรือว่าเจ้าของบริษัทหรือว่าอาชีพอะไรก็แล้วแต่สามารถออกรถได้นะครับเราดูแล้วว่ารถพวกนี้เนี่ยเราอยากได้มาขนของเล็กๆน้อยๆซื้อของเข้าบ้านซื้อของไปขายหรือว่าซื้อของกลับบ้านนะครับส่งของอะไรอย่างนี้ถ้าเกิดสนใจเป็นคันนี้ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวมาแนะนำให้ที่หน้าร้านอีกทีหนึ่งนะครับส่วนสำหรับคันนี้เนี่ยที่ร้านของเราจะขายอยู่ที่ 499,000 บาทย้ำนะฮะปี 17 499,000 บาทรถสวยเดิมโรงงานนะฮะ4ขอหรือว่ากระบะตอนเดียวช่วงล้อสั้นหายากแต่ว่าที่ร้านเราหาได้ถือว่าเป็นตัวรถ rare item อีกคันหนึ่งสำหรับคลิปนี้เลยนะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับอยากได้รถสวยอยากได้รถดีต้องปฏิพัทธ์ออโต้เท่านั้นนะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีรถมาอัปเดตให้คุณลูกค้าดูเรื่อยๆทั้งรถเข้าใหม่รีวิวตัวรถนะครับหรือว่าอัปเดตสต็อกตัวรถที่ร้านของเรานะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ